ค่ะและเช่นเดียวกันนะคะทางแกนนำนปชเขาก็มียอมมีมติยอมรับแผนการปลองดองของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่เขาก็ขอความชัดเจนในเรื่องของวันยุบสภาแล้วก็และก็ขอให้ลดการคุกคามทุกรูปแบบด้วยค่ะ
ครับ หลังการประชุมหารือกันนะครับเพื่อกำหนดท่าทีต่อแผนปรองดองของนายกรัฐมนตรีนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนายวีระมุสิกพงศ์ประธานนปชเป็นตัวแทนประกาศผลการหารือว่านปชมีมติสี่ข้อครับคุณผู้ชมโดยมีมติเป็นเอกฉันท์ยินดีเข้าสู่กระบวนการปรองดองเพื่อการสงวนชีวิตทุกชีวิตไม่ให้มีการบาดเจ็บล้มตายอีก
ข้อสอง มีข้อสังเกต
แต่ขอให้นายกรัฐมนตรีประกาศวันยุบสภาที่ชัดเจนเพราะถือเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีโดยตรง
บางประการ และ ต้องการความชัดเจน
และต้องการความจริงใจจากรัฐบาลเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ในการเข้าสู่กระบวนการ
ด้วยการลดการคุกคามผู้ชุมนุมทุกรูปแบบ
เจรจา
และให้ทุกฝ่ายยุติการนำสถาบันเข้าสู่ความขัดแย้งในทุกมิติครับ
สองจุดหนึ่ง นปช.มีความ สงสัยว่าการกำหนดกรอบเวลา เลือกตั้ง น่าจะเป็นอำนาจ ของกกต.ไม่ได้เป็นอำนาจ ของนายกรัฐมนตรี จึงใคร่ขอความชัดเจน ว่านายกรัฐมนตรีน่าจะประกาศ กรอบเวลาของการยุบสภา ซึ่งเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ส่วนคดีความต่างๆของกลุ่มนปชไม่ขอให้มีการนิรโทษกรรมให้ตนเองนะคะแต่จะขอต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองจากการสั่งสลายการชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิตเช่นกันค่ะ
ในขณะเดียวกัน เราก็ขอเรียกร้อง ให้เกิดมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมเดียวกันในการปฏิบัติ คดี การสั่งสังหารประชาชนในวันที่ สิบ เมษายน ยี่สิบสอง เมษายน และ ยี่สิบแปด เมษายน จะต้องไม่มีการนิรโทษกรรมใดๆเช่นเดียวกัน